สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ YAE TV วันนี้นะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะค่ะ หญิงแย้จะมาแนะนำสกินแคร์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่มาเป็นเซตเลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คือหญิงแย้เนี่ยลองใช้เองแล้วรู้สึกเห็นผล เห็นความแตกต่างชัดเจนเฟอร์ นั่นก็คือไดโอนี่นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสกินแคร์ที่มาครบทุกตัวนะคะ ตั้งแต่เซรั่มครีมกลางวัน ครีมกลางคืน เป็นสกินแคร์ในรอบปีที่แย้กล้าทดลองใช้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแย้มีพื้นฐานหน้าที่เคยติดสเตียรอยด์มาก่อนนะคะ ดังนั้นผิวของแย้เนี่ยจะแพ้ง่ายมาก ในการทดลองครีมไม่ว่าจะครีมอะไรก็ตามนะคะ แย้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงส่งค่ะ สำหรับเจ้าไดโอนี่นะคะ ทางแย้และผู้จัดการเนี่ยได้ทดลองใช้ร่วมกันค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าแย้ตกใจมากเนื่องจากว่าคือครั้งแรกที่ใช้เนี่ยก็ยังไม่อะไรนะ ใช้ไปสองสามวันเสร็จปุ๊บค่ะ ปรากฏว่ารอยแดงรอยดำที่เคยเกิดจากสิวระเบิดของหญิงแย้เนี่ยที่แย้ต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดมาตลอดนับปีนับเดือนเนี่ยโอ้โหคือมันจางลงอย่างชัดเจนเลยแย้ก็เลยรู้สึกว่ามันเห็นถึงความแตกต่าง และที่สำคัญนะคะ ความรู้สึกก็คือเหมือนหน้าเรามันแข็งแรงขึ้นคือผิวแข็งแรงขึ้นน่ะเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงคืออยากให้ทุกคนได้มาทดลองใช้นะคะ ส่วนผู้จัดการของแย้เนี่ยเขาเป็นคนที่รูกว้างมากนะคะ เฮ้เฮ้รูขุมขนค่ะ คือรูขุมขนนางกว้าง แล้วนางก็บอกว่านางใช้แค่ สองสาม วันเนี่ยนางก็รู้สึกกระชับได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยแย้ก็ไม่รู้นะว่าไดโอนี่เนี่ยเขามีนวัตกรรมหรือว่ามีส่วนผสมพิเศษอะไรที่ทำให้ครีมเขาเวลาใช้แล้วเห็นถึงความแตกต่างมากขนาดนั้นนะคะ ตอนหลังแย้ก็เลยมานั่งศึกษาว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้าง หรือนวัตกรรมเขามีอะไรบ้าง ก็เลยค้นพบว่าไดโอนี่เนี่ยเขามีส่วนผสมหลักนะคะ ก็คือเป็นสเต็มเซลล์จากพืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใส่ในปริมาณที่เยอะด้วยค่ะ แล้วสเต็มเซลล์จากพืชมาเกี่ยวอะไรกับสเต็มเซลล์ของมนุษย์ล่ะ อืมอธิบายก่อนเลยดีกว่านะคะสเต็มเซลล์เนี่ยมีอยู่ในร่างกายมนุษย์ของเรานะคะ ซึ่งสเต็มเซลล์เนี่ยคือเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะสร้างเซลล์อื่นๆให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเซลล์ของเราในร่างกายของเราเนี่ยสามารถเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็คือสเต็มเซลล์ของเราต้องทำงานอย่างปกติ แล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะ ยิ่งนับวันเนี่ยเรายิ่งแก่ตัวลงแก่ตัวลงค่ะ ผิวหนังเราก็จะเหี่ยวนะคะ เวลาเป็นแผลเนี่ยเราก็จะหายช้าลง นั่นก็เกิดจากการที่สเต็มเซลล์ของเราเนี่ยทำงานประสิทธิภาพด้อยลงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันการเสื่อมสภาพและซ่อมแซมตัวสเต็มเซลล์เลยเนี่ยจึงเป็นโจทย์สำคัญที่เอาไว้ชะลอวัยชรานั่นเองค่ะ ในไดโอนี่นะคะเขาจะมีส่วนผสมหลักค่ะเป็นสารสกัดจากสเต็มเซลล์จากพืชนะคะ ซึ่งสารสกัดเหล่านี้เองค่ะ ก็จะช่วยให้สเต็มเซลล์ในร่างกายในผิวหนังของเราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ทั้งยังช่วยเพิ่มเซลล์ใหม่นะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมสเต็มเซลล์ที่เสื่อมสภาพลง ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอลลาเจน แล้วก็อีลาสตินขึ้นมาได้ ทำให้หน้าของเราดูเด็กลง แล้วก็เด้งดึงนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การกระตุ้นแล้วก็ป้องกันตัวสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีผิวพรรณที่สดใสแล้วก็เปล่งปลั่งสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าเดลนี่นะคะ ตอบโจทย์ในการฟื้นฟูสเต็มเซลล์มากค่ะ คือส่วนผสมเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสารสกัดจากสเต็มเซลล์ของพืชมากกว่า ห้า ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในรูปแบบของไลโปโซมค่ะ งงละสิ ไลโปโซมคืออะไร ไลโปโซมก็คือแคปซูลในรูปแบบของไขมันที่คงสภาพของสารสกัดไว้ให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะลงไปแตกตัวในผิวหนังชั้นลึกของเราได้นั่นเองนอกเหนือสารสกัดจากสเต็มเซลล์จากพืชแล้วนะคะ ยังมีส่วนผสมของสาหร่ายแดง สาหร่ายสีน้ำตาล แพลงก์ตอน นาโนไว้นะคะ นี่มีพิษงูสังเคราะห์ด้วย ตัวนี้แหละช่วยกระชับรูขุมขนที่น้องแพรผู้จัดการของหญิงแย้บอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือส่วนผสมทุกส่วนบนฉลากเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ว่าดีดเข้าไปแล้วก็เป็นฝอยๆนะคะ คือเขาใส่เข้าไปจริงๆนะคะ เป็นส่วนผสมแบบเกรดพรีเมียมมากๆต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแย้ยังไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์แบรนด์ไหนเลยค่ะ ที่เขาใส่สเต็มเซลล์จากพืชมากขนาดนี้มากถึง ห้า ชนิดเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเซรั่มก่อนเลยละกันสำหรับเซรั่มเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีสารสกัดจากสเต็มเซลล์มากที่สุดนะคะมากถึง ห้า ชนิดเลย ดังนั้นราคาของนางก็จะแอบดีดตัวสูงกว่าเพื่อนๆนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะคะพันกว่าบาทนะคะ มาดูกันดีกว่า ชื่อเต็มของเขานะคะคือ Multi Bio Age Defying Serum นั่นเองนะคะ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวปั๊มก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนิรภัยกันเชื้อโรค พอจะนึกออกปะก็คือจะเป็นหัวปั๊มแบบที่ไม่สามารถให้อากาศเข้าไปได้เลยนะคะพอเราปั๊มออกมาปุ๊บเราก็ทาได้เลยนะคะ ดังนั้นเจ้าตัวเซรั่มที่อยู่ภายในเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะกักเก็บคุณภาพได้ดีมากนะคะ แล้วส่วนที่ทาไปนี่ก็สามารถทาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทาโดยการเสยขึ้น แบบนี้ เซรั่มเนี่ยก็คือให้ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ทาก่อนครีมใดๆทั้งปวง ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่า Phytocelltec แล้วก็ตามด้วยอะไรต่างๆเต็มไปเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า Phytocelltec ก็คือเทคโนโลยีในการผลิตแล้วก็กักเก็บคุณภาพของสารสกัดต่างๆ ให้คงคุณภาพอยู่ได้ และต้องบอกเลยว่านางไม่ใช่เทคโนโลยีกะโหลกกะลานะจ๊ะ เพราะว่าจะมีตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Phytocelltec Malus Domestica นะคะ เขาได้รับรางวัล Innovation Prize สองพันแปด นะคะ ในสาขา Best Active Ingredient จาก European Cosmetic เลยนะจ๊ะ ซึ่งนางเนี่ยมีสารสกัดจากแอปเปิลในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากราชินีดอกไม้แห่งฝรั่งเศสที่ชื่อว่าซิมไฟตัมนะคะ ตัวนี้แหละจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนั่นเองค่ะ แล้วก็มี Phyto Celltech Argan นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยรักษาสภาพของสเต็มเซลล์ในผิวหนังชั้นลึก แล้วก็ชั้นกลางและก็ชั้นนอกของเราให้แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี Alp Rose Stem Cell นะคะ ก็เป็นกุหลาบจากเทือกเขาแอลไพน์นะคะ ซึ่งกุหลาบในเทือกเขาแอลไพน์เนี่ยลองนึกดูนะ คือเทือกเขาแอลไพน์ทั้งสูงทั้งหนาวนะคะ คือเขามีสเต็มเซลล์ที่แบบอดทนมากเลยนะคะ ก็จะมาช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้ด้วยนั่นเองจ้ะแล้วก็ยังมี astaxanthin นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งคือต้นตอของความแก่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็มีพิษงูสังเคราะห์นะคะ ซึ่งตัวนี้แหละก็จะช่วยในการกระชับรูขุมขนค่ะ แล้วก็ยังมีสาหร่ายสีแดงอีกด้วยนะคะ อ่ะพอเราโบกเซรั่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเออผิวเราแบบชุ่มชื้นละตอนนี้นะคะ แต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยการป้องกันแดดสำคัญมากนะคะ เราก็เลยมี day cream นั่นเอง ซึ่ง day cream ของเรานะคะเป็น Brightening Day เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ ซึ่งข้างหลังมีวงเล็บด้วยว่า Phyto Celltech Solar Visit ค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ของเราโดยตรงเลย เพราะว่าต้องบอกเลยว่าแสงแดดค่ะ เป็นตัวการที่ก่ออนุมูลอิสระมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำลายสเต็มเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวกันแดดของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มี เอช ไอ วี เฮ้ ไม่ใช่ เอช อาร์ วี เฮ้ ไม่ใช่น้ำมันรถ ไม่ใช่ เอาใหม่จริงจังแล้ว เอช อี วี นะคะ ซึ่ง เอช อี วี เนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวที่ทำร้ายผิวเราโดยตรงนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้เลย รู้สึกได้เลยนะคะ โอ้ ผิวโดนทำลายค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ บวกบวกบวกนะคะ ก็คือเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ของเราเวลาทำงานในแต่ละวันด้วยนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีสารสกัดสเต็มเซลล์ ก็คือนอกจากที่จะช่วยในการป้องกันแดดแล้วนะคะ ก็ยังมีสารสกัดช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าของเราด้วย ก็จะมีเป็นสเต็มเซลล์ขององุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้แหละที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยค่ะ ตามมาด้วย deoxy arbutin นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะช่วยลดการสร้างเม็ดสีค่ะ ก็จะทำให้พวกฝ้ากระจุดด่างดำของเรานะคะ หรือรอยแดงของแย้เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นสิวอักเสบ ตรงนี้ก็เป็นสิวอักเสบ เป็นสิวอักเสบบ่อยมาก โดยเฉพาะที่คางนะคะ แล้วคางแย้จะเละตลอดปี พูดง่ายๆว่าคอนซีลเลอร์ตรงนี้หนามาก แล้วก็จะมีจุดๆตรงนี้ก็คือเป็นสิวอักเสบมาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือพอใช้ไปได้แค่แบบประมาณสามวันสี่วันนะ รอยแดงพวกเนี้ยรอยดำพวกเนี้ยคือมันจางเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเขามีคำว่า deoxy นำหน้า ต้องบอกเลยว่ามีคำว่า deoxy ปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าทำให้ได้ความขาวไวกว่าอาบูตินธรรมดาถึง สามร้อยห้าสิบ เท่าเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะคือสารกันแดดเขาอะคือกันได้จริงๆ เนื่องจากว่าเขาใช้เทคโนโลยี Liposhield เอช อี วี Melanin นะคะ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะได้รับรางวัล Innovation Zone Best Award สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่ะ นี่แล้วก็นี่คือวิธีการใช้ day cream นะคะ สภาพอาจจะเยินนิดนึงเพราะว่าแย้ใช้มาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะคะรู้สึกประทับใจ วิธีการใช้ก็ปั๊มมันขึ้นมา อาจจะปั๊มยากนิดนึงในครั้งแรกนะครับผม พอขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปาดเข้าไปเห็นปะพอปาดเสร็จปุ๊บเนี่ยดังนั้นครีมด้านในของเราเนี่ยก็จะไม่โดนเชื้อโรคจากมือของเราค่ะ คือเป็นระบบสุญญากาศนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยกักเก็บคุณภาพของสารสกัดต่างๆ ที่เขามีในนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราได้มาแล้วค่ะ ถ้าใครที่งบเยอะนิดนึงค่ะ เราก็สามารถที่จะ warm ครีมได้นะคะ เนื่องจากว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยต้องใช้เวลาในการเกลี่ยบนหน้าเราพอสมควรค่ะ อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรแย้เป็นคนงกคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าการ warm ครีมบางครั้งเนี่ยครีมติดบนมือเราเสียดายค่ะ ทาไปเลยแล้วกัน เพราะตัว day cream เนี่ยไม่จำเป็นต้อง warm นะคะ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัว night cream ค่ะ อันนั้นต้อง warm ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือพอเราลง day cream เสร็จเนี่ย พอปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะลงรองพื้นลง บี บี ลง ซี ซี ได้ตามปกติค่ะ ได้ผิวที่เรียบเนียนด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยไปแต่งหน้าก่อนนะ โอเค มืดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูโหมดกลางคืนกันบ้างดีกว่านะคะ ก็คืออ่ะลงเซรั่มก่อนเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าสารสกัดเขามากสุดนะคะ ก็เลยต้องลงทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองค่ะ พอเราลงเซรั่มเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ทิ้งไว้แป๊บนึง แล้วก็ตามด้วยครีมกลางคืนสองตัวนะคะสองตัวนี้ หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ นี่คือปัญหาชีวิตของหญิงแย้มากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพอรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาปากกาใหญ่ๆนะคะ มา mark เป็นเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ ว่าจะใช้อันไหนก่อนค่ะ ก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าเขามีสองตัวด้วยกันค่ะ ก็คือเป็น Regenerating Night ก็คือลงตัวนี้ก่อน แล้วค่อยตามด้วย Radiant Intensive Night นั่นเองนะคะ คือเขาบอกว่าส่วนผสมอ่ะมันอัดแน่นด้วยคุณภาพไงเขาก็เลยต้องแยกกระปุก <laughs> เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่เยอะที่สุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละตัวดีกว่า ใช้เจ้านี้ก่อน Regenerating Night นะคะ ตัวนี้จะเขียนด้วยว่าเป็น Phytocelltec Alp Rose นั่นเองค่ะ เจ้า Phytocelltec Alp Rose เนี่ยก็คือเป็น Stemcell ของกุหลาบอัลไพน์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะช่วยสร้างตัวคลุมผิวตามธรรมชาตินะคะ เพื่อให้เซลล์ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ นี่ จะบีบให้ดู นี่แหละที่แย้บอกว่าต้อง warm นะคะ ปั๊มทีเดียวพอต้องบอกเลยว่าตัวที่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ปั๊มแค่ทีเดียวพอค่ะ อ่ะเอาออกมาปึ้ม แล้วก็ warm ครีมก่อนนะคะ แล้วเจ้านี่นะคะก็จะมี whitening นะคะ เป็นตัว arbutin นะคะ แล้วก็วิตามินซี แล้วก็มีกลูตาไทโอนด้วย มอยเจอไรเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์พิเศษนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอย่างเดียวค่ะ เขายังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับอนุมูลอิสระต่างๆได้นะคะ ก็คือทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยต้านริ้วรอยด้วยนะจ๊ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมของแพลงก์ตอนอีกด้วยนะคะ แล้วก็นารินเจนนินค่ะ ซึ่งนารินเจนนินเนี่ยเป็นสารที่พบในเปลือกของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พบในพืชตระกูลตะบองเพชรนะคะ ซึ่งพวกพืชผักเหล่านี้ <laughs> เขาสามารถที่จะเก็บความชุ่มชื้นของน้ำไว้ได้นะคะ แม้กลางทะเลทรายนางก็อยู่ได้นั่นเองเอ้ยที่สำคัญอย่าลืมทาคอด้วย <laughs> เพราะว่าไม่งั้นนั้นเดี๋ยวหน้าเด้งแล้วคอเหี่ยวนี่งานเข้าเลยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาต่อกันที่ตอนนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น night cream อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Radiant Intensive Night นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี Phytocelltec Symphytum นะคะ ซึ่งตัวนี้มีเหมือนตัวเซรั่มเลยนะคะ แล้วเขาก็มีส่วนผสมของ deoxy arbutin จำได้ไหมให้ความขาวขาวเร็วกว่า arbutin ธรรมดาถึง สามร้อยห้าสิบ เท่าเลยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีสารสกัด Royal Jelly นะคะ หรือว่านมผึ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้แหละค่ะที่จะช่วยควบคุมการหลั่งน้ำมันของผิวของเรา แล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเหล่าจุลินทรีย์ก็จะทำให้หน้าเราไม่เป็นสิวนั่นเองนะคะว้ายสารสกัดแน่นมาก เอาเป็นว่าลองไปดูใน ingredient ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองไป search หาข้อมูลใน Google ดูก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่หลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Nano White นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากสเต็มเซลล์ของ Madonna Lily ด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดจากสเต็มเซลล์ Swiss Iris นะคะ แล้วก็สารสกัดจากหัวของต้นนาซีซัสด้วยค่ะ รึบอันนี้ก็แค่ปั๊มเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาออกมาได้เลย ตอนนี้หน้าของเราก็จริงๆก็จะรู้สึกแน่นๆหนักๆแล้วนะ แต่ต้องบอกกันเลยว่าพอเราประโคมหน้าเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกที่ดีอย่างหนึ่งก็คือหน้ามันจะชุ่มชื้นมากนะคะ หลายคนถามว่าเฮ้ยอุดตันหรือเปล่า ต้องบอกว่าไม่ไม่อุดตันเลย เพราะว่า พอแย้ลงครีมเหล่านี้เสร็จแล้วนะคะ แย้ก็ตามด้วยแป้งฝุ่นเสมอ แป้งฝุ่นที่แย้ใช้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นเด็กแคร์สีฟ้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแป้งจอร์นสันชมพูก็โอเค แต่ว่าแย้แพ้จอร์นสันสีเขียวเฉยเลยอะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาแชร์ๆกัน
โอ้ยแต่ว่าพูดถึงสารสกัดคือเขาเยอะมากนะ แต่ไม่ว่าจะสกัดจากอะไรก็ตามอ่ะแต่แย้ใช้แล้วรู้สึกชอบมาก เพราะว่าแย้ใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆ แต่ในเรื่องของริ้วรอยจริงๆเขาเคลมมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าคือริ้วรอยแย้ยังไม่มาไงพอริ้วรอยแย้ยังไม่มาก็เลยแบบไม่กล้าจะเคลมอะไรเยอะแยะนะคะ อันนี้ต้องไปให้คนที่เขาสูงวัยกว่านี้ได้ลองใช้ดูนะคะ ว่าเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเรื่องของการลดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรทั้งหลายนะโอ้โหแบบชัดเลยอะคือของแย้แบบ คือตอนนี้ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วอะแค่แค่ลงรองพื้นแล้วก็ปิดไปก็โอเคแล้วอะเออรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องของผิวแข็งแรง เนื่องจากว่าพอเราใช้ตัวเนี้ยนะทิ้งไว้กลางคืนใช่ไหมแล้วพอตื่นมาเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเราตึงอะแต่ไม่ใช่แห้งตึงนะ มันเป็นตึงเหมือนตึงจากผิวชั้นในอ่ะเออมันตึงจากผิวชั้นในมันก็เลยรู้สึกว่าหน้าเราอ่ะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็อัตราการเป็นสิวก็ลดลงอ่ะคือรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยไม่มีสิวแล้วสมัยสมัยก่อนเนี่ยคือยายจะเป็นคนนอนดึกแล้วก็บางทีก็แอบดื่มนะก็จะเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนั่นเอง แต่ว่าพอใช้ดิโอเน่เนี่ยสิวก็จะน้อยลงแล้วหน้าเราก็ไม่โทรมด้วยอ่ะเออมันพูดยากอ่ะมันเหมือนหน้ามันเต่งตึงอ่ะส่วนน้องแพรก็บอกเลยว่ารูขุมขนนางแคบลงนะคะ แต่โทษทีของแย้มันเป็นคนไม่มีรูขุมขนอยู่แล้วเฮ้เป็นคนที่รูขุมขนไม่กว้างอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยยังไม่พิสูจน์อะไรไม่ได้ด้วยตัวแย้นะคะ แต่ว่าทางผู้จัดการแย้ก็ confirm มาว่านางช่วยให้รูขุมขนกระชับจริงๆ ส่วนที่เขาเคลมเรื่องอผิวขาวนะคะ ยอมรับว่าขาวขึ้นจริง ๆนะคะ ก็แต่ว่าพูดถึงความขาวเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ สมมุติว่าถ้าเราใช้เจ้าไดโอนี่เนี่ยแล้วเราไปตากดงตากแดดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดำปะก็เอาเป็นว่าลองไปดูแล้วกันค่ะว่าถ้าใครอยากขาวก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องป้องกันแดดด้วยวิธีอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ใช่แบบว่าลงเสร็จปุ๊บไปตากแดดสุดฤทธิ์อันนั้นก็ดำเหมือนกันนะจ๊ะส่วนเรื่องของราคานะคะ ก็อย่างที่แย้บอกไปว่าเจ้าเซรั่มเซรั่มตัวนี้คือราคาเขาจะสูงสุดนะคะอยู่ที่พันสามร้อยส่วนพวกลูกๆอ่ะที่มาเป็นกระปุกกระปุกเนี่ย หกร้อยกว่าบาทต่อกระปุก แต่ถ้าซื้อสามกระปุกอ่ะมันจะเหลือพันพันหกเออเหลือประมาณพันหกนะคะ อันนี้เรื่องราคาไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ของเขาแล้วกันนะคะ แย้มีคำแนะนำแล้วกันสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครที่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะแย้แนะนำว่าให้ลองซื้อเจ้าเซรั่มมาก่อน เพราะว่าเซรั่มเนี่ยคือส่วนผสมสารสกัดนางจะเยอะที่สุดนะคะก็ก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็แนะนำว่าถ้างบน้อยก็สองตัวนี้คู่กันไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครงบเยอะนะคะ ก็ควรจะจัดเต็มให้ครบแบบแย้นะ เพราะว่าใช้แล้วมันแบบรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆอะแล้วแต่ละกระปุกเนี่ยส่วนผสมเขาก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ ก็อยากจะให้บำรุงกันให้ครบๆไปอ่ะใครใช้แบบแย้ครบแบบนี้นะคะรับรองฟินเฟอร์ฟินกับไดโอนี่แน่ๆค่ะ ยอม คุณแม่ยอม ยอม คุณแม่ยอม